สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่กีต้าร์นะครับ วันนี้พี่กีต้าร์จะมาเล่นเกมโฟรโจภาคเจ็ดนะครับ ขอสนุก เกมโฟรโจ ต้องรอสักพักนะครับ เอาเลยนะครับ เออเริ่มมา กินข้าวอุ้ยลืมไปล้างมือ อร่อยไหม เฮ้ยมีชีสเน่า เราให้กินชีสเน่าสิ อี มีแซ่บ มา เราจะมาทำการ นี่เลยครับทำให้โฟรโจตอนนี้ขอบอกเลยว่าเล่นมานานมากแล้วครับอายุสี่สิบสามแล้วโฟรโจ สิ้นสุดที่หกสิบนู่น อายุมันจะช้าลงเรื่อยๆอ่ะกว่าจะขึ้นมาได้ขนาดเนี้ยอืมรอเป็นปี นานนะครับกว่าจะหกสิบปีใครจะไปทำไหวล่ะ อืม เรียบร้อยซักผ้าสักหน่อย แปรงฟันเอาเอาค้างไว้เฉยๆก็ได้นะคะเดี๋ยวมันก็สะอาดเองเห็นไหม เราไม่ต้องปล่อยเดี๋ยวมันปล่อยให้เอง เริ่มเลย เอาเลยนะครับ ได้อะไรมา น้องว่า น้องๆว่าจะให้พี่เลือกอะไรดีอ่ะ เออ อันนี้ไหม เออเออนี่ดีกว่า ตัวยามาทำอะไรอ่ะ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่กีต้าร์เปิดเสียงให้ดู เสียงเพลงก็จะประมาณนี้นะครับเอาสีนี่ ตกแต่งได้ แต่ไม่ตกแต่ง ก็ไปขุดข้างในได้ ขุดอย่างรวดเร็วนะครับ ดูนะว่ามือเร็วขนาดไหน ไม่ต้องขุดช้านี่ นี่ ได้เงินนะครับ โอ้ยังไม่หมดอือ รดน้ำต้นไม้ก่อน ต้นไม้ รดน้ำรดน้ำ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย ฉีด รดน้ำ เก็บ ยุบ ยุบ โอเค ใส่ปุ๋ย ฉีดยา ใส่ปุ๋ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์เอียง เออ ที่เหลือก็ออกกำลังกายออกกำลังกายในนี้ได้ อู้ หนักขนาดนี้ยกได้ไง สงสารโฟรโจจัง กระโดดเชือกดีกว่าจึ๊ จึ๊ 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 กระโดดกดกด กด กด ไม่ต้องหนักก่อนเดี๋ยวมาเล่นอย่างนี้ก่อน ให้กดเร็วๆนะครับยิ่งกดเร็วเท่าไหร่มันก็ยิ่งเร็วเท่านั้น นี่ เย้น้ำหนักเท่าไหร่ เลย พี่กดตรงสีแดงนะครับ อะไร ของขวัญ เย้อายุสูงขึ้นก็จะเป็นวันเกิดโฟรโจ้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แอะ game over จะเล่นเกมอะไรดี อืม คงไม่มีอะไรน่าเล่น เฮ้ย เล่นเกมนี้ดีกว่า อืมเอาเอาพวกเนี้ยพอ ห้าสิบก็เริ่มใหม่ สองร้อย สองร้อยรู้ห้าสิบดี อืม นี่ราคาสองร้อย เอ๊ะ พี่สองร้อยสองร้อย ตัวอะไรมา เขาเรียกว่าอะไร เก็บนอนเหรอ รอเขาเข้าไป รอเขาเข้าไป อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป รอก่อน รอก่อน ขอวางกับดักก่อนแป๊บนึง หวีสวยแล้ว แต่ไม่เป็นไร รอฟังเสียงก่อน ไม่ใช่ แพ้นะครับ <laughs> มันเล่นยากจริงๆอ่ะ เล่นเกมนี้ดีกว่า เล่ เกมนี้ มาได้แล้ว ด่านที่สองก่อนด่านที่สองดาวไม่ครบเฮ้ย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 มาถึงมาถึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นขึ้นมามีห้าหัวใจเพราะว่าว่าอะไรเพราะว่าอุ้ยกู ห้าหัวใจคือจบ ไม่ต้องกลัว กระโดดกระโดด เฮ้ยกระโดดเออ กระโดดอีกรอให้ตัวนี้ไปก่อนเอ้ยกระโดดกระโดด กระโดดเออทันทันทัน มีหนอนหมด เฮ้ยกระโดดกระโดด ต้องระวังฟันไว้ ไม่เป็นไรนี่ทิ้งไปเลยนี่โคตรโกงอะ ไม่รู้ว่ามันโกงหรือเปล่า ใครคิดว่ามันไม่โกง แต่พี่คิดว่ามันโกงเฮ้ยกระโดดสองทีใช่ไหม เฮ้ยกระโดดสองทีได้โอ้ย กดค้างกว่า จึ๊ โอ้ยกระโดดกระโดดอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขึ้นมาขึ้นมา อ้าวจบ ไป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  ทุกคนเออ อืม โรจวะโรจวะสาสาหนึ่งจุ เกือบเกือบเกือบทุกคนตัวเองตกแล้ว อ้าวโดนหัวใจ เออกระโดดกระโดด วิโรฟันด้วยนะ ฟัน เออ เดี๋ยวมาเริ่มด่านที่หนึ่งใหม่ขอเล่นด่านนี้ก่อนนะครับ อือเก็บดาว กันเลย ตอนนี้สี่หัวใจเองอุ้ยอุ้ย อุ้ยรีบไปรีบไปรีบไปมาต่อมาต่อมาต่ออุ้ย เออพี่กีต้าร์หลบเก่งมากใช่ไหม กระโดดกระโดดโอ้ กระโดด ไปโดนฟันโดนฟันโดนฟันไล่กัดโดนฟันไล่กัด ใครกดละเนี่ยเว้ยเว้ยเว้ยหลบได้ไงหลบได้ไง เมื่อกี้หลบได้ยังไงอะ เฮ้ย ไปโอ้ย เออ กระโดดอุ้ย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 หลบได้หลบได้ ทำได้ไงทำได้ไงอะไรก็บอกว่าได้ไง อุ้ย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  เสียงดังมาก เออ ตอน ตอนแรกเห็นยังว่าฟันมันไล่กัดอะ โอ้โดนฟันกัดโดนฟันกัด สามสองหนึ่ง แอะ จะบ้าตายเลย ที่คนตุลากูแต่กูจะไป กระโดดค้างไว้แหละกว่าจะแพ้ ผ่านไหมผ่านไหมไม่ผ่านนั่นไง เรียบร้อย